อ่ะ ตรงนี้เหมือนกันเลยใครหน้าตาคุ้นๆโอ้นี่แต่คนหน้าตาดีๆนะครับคนนี้ก็จะเป็น อายุรกรรมโรคไตนะครับก็เป็นหมอเองนะครับงั้นวันนี้เราก็สวัสดีแล้วครับเข้าสู่ในส่วนของรายการ Dr.O Go Guide ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆสไตล์ Dr.O นะครับวันนี้เรามาเจอกับ EP เรามีการรักษาหลายๆรูปแบบนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นคุณหมอโรคไตโรคหัวใจนะครับแต่ว่ายังมีในส่วนของการรักษาแพทย์แผนจีนนะครับก็คือการฝังเข็มนั่นเองนะครับเราจะไปดูกันนะครับไปกันเลยครับทุกคน เราจะขึ้นกัน อันนี้ก็จะขึ้นไปที่แพทย์แผนจีนนะครับแต่ว่าลิฟต์ไม่มาสักที ต้องรอลิฟต์ก่อนโอเคครับเราก็มาถึงชั้น3นะครับตึก B นะครับของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะครับเราก็จะมาเจอในส่วนของ floor 3 นะครับ B 3B นะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของชั้น 3B นี้จะมีแผนกในส่วนของงานแรกเลยนะครับเป็นคลินิกแพทย์แผนจีนนะเรานี้เข้าไปในส่วนของแพทย์แผนจีนนะครับว่าในส่วนของแพทย์แผนจีนเนี่ยจะมีการรักษาแขนงจีนแบบไหนบ้างตามกันไปเลยครับแล้วก็มาถึงในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ คลินิกแพทย์แผนจีนแล้วก็เราเข้ากันไปเลยนะครับเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าในส่วนของ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
ก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์
อ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับผมแพทย์จีนวิศรุตนะครับเป็นแพทย์แผนจีนประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับ
โอเคครับอาจารย์ครับพอดีว่าเนี่ยในส่วนของผมเองเนี่ยก็มีปัญหาเวลาเราพิมพ์งานต้องใช้ในส่วนของข้อมือเยอะเนี่ยจะมีการปวดบริเวณเนี่ยบริเวณข้อมือนะครับตรงนี้เนี่ยเราพอจะช่วยในส่วนของการทำแบบไหนได้บ้างไหมในส่วนของแพทย์แผนจีนนะครับ
อ่า ครับ ครับสำหรับแพทย์แผนจีนนะครับอาจารย์น่าจะ พอทราบมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ทางด้านการรักษาแพทย์แผนจีนเราใช้วิธีศาสตร์องค์รวมนะครับแล้วก็เส้นลมปราณแล้วก็จุดกล้ามเนื้อ วิธีการรักษาคือใช้วิธีการฝังเข็มลงไปกับจุดตรงที่มีอาการปวดนะครับอาจจะเรื่องยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่านะครับอาจารย์ครับ
โอเคครับผมมาแล้วก็จะนั่งกัน ครับผมนั้นเราก็มาพูดคุยกันในส่วนของแพทย์แผนจีนในส่วนของศาสตร์แพทย์แผนจีนว่ามีในส่วนของการรักษาแขนงไหนบ้าง
ครับผมจุดที่อยู่ในรูปตัวนี้นะครับหุ่นตัวนี้ก็คือเป็นจุดฝังเข็มนะฮะที่ใช้ในการรักษาทางแพทย์แผนจีนนะฮะจะมีชื่อจุดที่เขียนเป็นภาษาจีนนะฮะแล้วก็มีเส้นลมปราณที่วิ่งไปตามแขนขาศีรษะนะครับทั่วร่างกายเลยจะมีเป็นพันๆจุดนะครับที่เราต้องใช้ในการรักษา นะจุดสำคัญที่ อย่างอาจารย์นะครับมีปัญหาอยู่ตรงข้อมือนะครับ
ข้อมือนะครับ
เราก็จะใช้จุดที่บริเวณตรงข้อมือนะฮะอย่างเช่นจุดนี้ช่วยรักษาของตัวเดอะกแวนได้นะครับสำหรับอาจารย์อาจจะนับเงินจนเยอะนะครับเกิดการอักเสบตรงตัว
ตรงนี้ อ๋อ อ่า นับเงินเยอะอุ้ยใจเอา
อาจารย์วันนี้อยากลองฝังเข็มดูเลยไหมครับผม
อ้าวได้เลยครับนี่ข้อมือนี้เลย เพราะมันต่างกันนะตัวเข็ม
ใช่ครับอย่างเช่นตรงนี้ก็คือ
อันนี้บางใช่ไหมหมายความว่าพื้นที่บาง
ความยาว
อ๋อความยาวคือใช้คนละส่วนกัน
คนละส่วนกัน
คนละ part อันนี้คือหลังแขนมือเอ้ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่อันนี้อย่างข้อมือนะอันนี้หลังอันนี้พวกสะโพกนะครับหรือต้นขา
ข้อมือ สะโพกโอ้สะโพกมันจะต้นขามันจะหนาหน่อย
ใช่จะมีเนื้อมากกว่าสามารถลงได้ลึกขึ้นนะครับเพื่อที่ให้ลงโดนของตัวกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับ
อ๋อ มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า
อาจารย์กลัวไหมคะ
กลัวไหมก็ไม่รู้ดูหน้าก่อน
อันนี้เรามาลง เข็มแล้วนะครับ แบบแรกเราก็ต้องทำความสะอาดตัวพื้นที่เราจะลงเข็มนะครับ จุดแรกกับจุดที่2นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ
อาจารย์รู้สึกไงบ้างคะบอกได้เลย
รู้สึกว่า มันตึก
ตึกแล้วก็จะพัน
ตอนตึกลงไป ไม่เจ็บ
ครับผม ก็อย่างเช่นถ้ามีปัญหาพวกปวดข้อมือเดกาแวนนะครับจะใช้จุดตรงนี้ใช้ในการรักษาแล้วก็หนีบเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะฮะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบีบตัวคลายตัวลดอาการอักเสบของเอ็นข้อมือได้จะทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะครับแล้วก็ให้ร่างกายมันเกิดกระบวนการการกระตุ้นกับตัวเข็มที่เราคาเข็มไว้
A few moments later.
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการออฟเข็มนะครับก็พอครบ30นาทีแล้วก็จะเอาเข็มออกได้เลย
ถ้าเรา
มาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรรู้สึก มันตึงเหมือนกับมันโดนจิ้มเข้าไปอันนี้ไม่เคยฝังมาก่อนต้องมาฝังเพิ่มไหมครับหมายความว่า
ควรจะมารักษาต่อเนื่องก็คือมีการ follow up ติดตามอาการก่อนนะครับทุกๆสัปดาห์หรือ
1 สัปดาห์
ช่วงแรกเป็น2ครั้งต่อ1สัปดาห์
แล้วส่วนของการนวดแผนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าถุยอะไรนะถุยนาง
ทุยหนา
ทุยหนา ก็คือเป็นภาษาจีน
ใช่ครับ
นะครับ
ทุยคือการดันนะครับหนาคือการหยิบขึ้นมา
ดัน อ๋อก็เราลองดูว่านี่ถ้าเราตุยหนาตัวคอบาไหล่นี่เป็นยังไงครับให้อาจารย์สาธิตให้ดูได้ไหมครับ
ได้ได้ครับผม
เราจะ
โอเคสำหรับถ้าคนมีปัญหาของ
ถ่ายน้องแตงเนี่ย
อาการปวดตรงบ่าคอนะครับก็ใช้วิธีการกดจุด
รู้สึกว่าเป็นคนมันตึงอยู่แล้วว่า
ตึงอยู่แล้วมันจะรู้สึกตึงฮะ
ใช่ครับก็ดีนะครับมันคือมันตรง
มันจะผ่อนสบายใช่มันจะตรงจุดตรงที่มีอาการ
ใช่ครับ
แล้วจับดูแล้วอาจารย์มีอาการเป็นอะไร
โอ้โห อาจารย์นี่ต้องแบบว่ามาแบบ full option เลยนะครับฝังเข็มกระตุ้นครอบแก้วนะครับทุยหนา
ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นคนที่มีปัญหาเยอะเพราะเราอยู่หน้าจอเยอะแล้วก็เล่นเวทด้วยมันก็จะมีการตึงบริเวณนี้
ให้เต็มสูตรเลยถึงจะช่วยอาการได้ อ่า ครับผมงั้นแนะนำให้อาจารย์นะครับมีเวลาว่างแล้วก็ให้เวลากับการรักษานิดนึงน่าจะดีเลย
นะครับ แนะนำ โอเคครับดีมากเลยนะครับมันกดปั๊บมันก็จะโดนเขาเรียกว่าโดนจุดนอกจากการฝังเข็มแล้วก็การนวดแบบถุยหนานแล้วนะครับยังมีการรักษาแบบอย่างอื่นอีกไหมครับ
สำหรับคลินิกแพทย์จริงๆก็จะมีเกี่ยวกับพวกทำใบหน้านะครับใช้การกัวซา
ใบหน้า ใบหน้านี่คือทำหน้าใส
น้ำหน้าใสฝังเข็มเสร็จแล้วอาจจะกัวซานะครับขูดใบหน้าทำให้กล้ามเนื้อกระชับผิวหน้ากระชับเลือดฝาดขึ้นใบหน้านะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเซลล์ผิวระหว่างใบหน้าผม
อ๋อ ครอบแก้วมีไหมครับครอบแก้ว
ครอบแก้วมีครับผมจะเป็นการครอบแก้วคาแก้วไว้นะแล้วก็จะมีการเดินแก้วเป็นการลากแก้วเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย
ครอบไม่พอยังต้องลากด้วย
อันใช่ครับผม
ไปโอ้นึกว่าเราครอบอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งเขาไว้
ดึงไปดึงมา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทิ้งไว้แต่ว่าในการเดินแก้วจะทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายมากขึ้นพอดีวันนี้ผมมีเคสกำลังจะรักษาพอดีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ขึ้นไปชมวิธีการรักษาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ดูพร้อมกันเลยครับ
โชคดีมากนะครับทุกคนเราจะได้ไปดูในส่วนของเคสจริงเลยนะครับเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
จะเป็นเทคนิคการใช้ปลอกเข็มนะครับแล้วก็ดีดลงไป คอทางด้านขวามีด้วยไหมครับ ไม่เป็นเนาะข้างเดียว
ครับไป เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพูดคุยกันที่เราจะฝากไว้สำหรับถ้าใครสนใจสามารถมาเยี่ยมชมหรือว่าใช้บริการได้
ครับผมสำหรับคลินิกแพทย์แผนจีนและฝังเข็มของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะฮะจะสามารถรักษาได้ทุกโรคนะครับเกี่ยวกับกลุ่มของอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับปวดหลังปวดเข่าเข่าเสื่อมนะฮะหรือว่าเป็นตะคริวที่ขาสำหรับโรคผู้หญิงนะครับเป็นพวกประจำเดือนนะครับมาไม่เป็นปกติประจำเดือนมาช้าก็สามารถรักษาได้หรืออยากจะให้ ผิวพรรณใบหน้าเปล่งปลั่งนะครับกระชับรูขุมขนนะครับก็สามารถมาทำการรักษาฝังเข็มมาทำการทรีทเมนต์ทางด้านแพทย์แผนจีนได้นะฮะ
พอเราหน้าใสอย่างนี้
ใช่ครับผมสำหรับพวกอยากจะเก็บรอยตีนกานะครับรูขุมขนสิวขึ้นใบหน้านะครับหรือว่าเพราะความเครียดจากการทำงานก็สามารถใช้วิธีการฝังเข็มปรับให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นได้เลือดลมวิ่งขึ้นใบหน้าหน้าตาก็จะสดใส
โอเค
fresh ขึ้นมาได้
โอเคครับและสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอคอนด้านล่างนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Dr.O Go Guide มาเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ